สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง คำพูดปลอบใจจากคนอื่น ไม่ได้แก้ปัญหาคุณได้จริงๆ ในวันที่ชีวิตเราถูกกระหน่ำด้วยปัญหา ความเจ็บปวด หรือความล้มเหลว คนรอบตัวมักรีบส่งคำปลอบใจให้เราอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อย่าคิดมากเลย ทุกคนต้องเจอแบบนี้แหละ สู้ๆนะ คำพูดพวกนี้ ฟังดูอบอุ่นใจเหมือนเป็นยาชูกำลังชั่วคราว แต่ถ้าลองตั้งใจฟังดีๆ มันคือเสียงที่ว่างเปล่า ที่แทบจะไม่ช่วยให้ปัญหาจริงๆ หายไปเลยครับ เพราะคำปลอบใจไม่ได้แก้ปัญหา แค่เป็นการปัดความรู้สึกให้น้อยลงชั่วคราวเท่านั้น เหมือนกับการเอาผ้าคลุมบนกองขยะ เพื่อไม่ให้เห็นกลิ่นและความสกปรก แต่ขยะนั้นยังอยู่ที่เดิมไม่ได้ถูกจัดการ นั่นแหละคำปลอบใจจากคนอื่น ก็เหมือนผ้าคลุมผืนนั้น มันช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นแป๊บหนึ่ง แต่ไม่ช่วยให้ความจริงที่ทำให้เราทุกข์ใจนั้นหายไปเลย ยิ่งถ้าคำปลอบใจนั้น มาพร้อมกับความไม่เข้าใจหรือคำพูดที่พยายามทำให้ปัญหาดูเล็กลง ไม่สำคัญ เรากลับรู้สึกว่าถูกละเลย หรือถูกบังคับให้ต้องเข้มแข็ง ทั้งที่ในใจจริง เราอาจจะพังทลาย ลองนึกถึงเวลาที่เรารู้สึกเจ็บปวดสุดๆแล้วมีคนบอกว่า อย่าร้องไห้เลย มันเหมือนกับการสั่งให้เราปิดความรู้สึก ซึ่งไม่เคยช่วยให้เราแก้ไขอะไรได้จริง อีกทั้งหลายครั้งคำปลอบใจไม่ได้มาจากใจจริง แต่เป็นการพูดตามมารยาท ตามธรรมเนียมสังคม หรือบางทีคนพูดอาจกลัวการเผชิญหน้ากับความทุกข์ของเรา เพราะเขาไม่รู้จะช่วยยังไง หรือกลัวจะเป็นภาระ นี่แหละครับ คำพูดปลอบใจ จึงเป็นเหมือนเสียงที่ดัง แต่ไม่สามารถเติมเต็ม หรือแก้ไขความทุกข์ที่แท้จริงได้ ในขณะที่เรารอฟังคำปลอบใจจากคนอื่น แต่ปัญหาที่แท้จริงยังคงอยู่ ใจเรายังคงเจ็บปวด ทุกข์ยังไม่จางลง แล้วทำไม เรายังยอมให้คำพูดที่ว่างเปล่าเหล่านั้น มากำหนดความรู้สึกของเรา และทำไม เรายังรอให้ใคร มาแก้ปัญหาแทนตัวเอง ธรรมะสอนเราว่า ทุกข์นั้นเกิดจากเหตุและปัจจัย และการปล่อยวางเหตุแห่งทุกข์ คือหนทางเดียวที่จะหลุดพ้น แต่คำปลอบใจ ไม่ใช่เหตุแห่งทุกข์ มันเป็นเพียงแค่เสียงปลอบ ที่มาเติมความชั่วคราวให้ใจเราเบาลงเท่านั้น ถ้าเรายังไม่หันกลับมามองตัวเราเอง และไม่เริ่มจัดการกับใจ เราจะยังติดอยู่ในวังวน ของความทุกข์ ที่แค่ถูกปัดฝุ่น ด้วยคำพูดสวยหรู แต่ไม่เคยถูกจัดการจริง จึงไม่แปลกที่หลายคนจะแอบร้องไห้ในใจ ทั้งที่หน้าตายิ้มแย้ม เพราะใจลึกๆรู้สึกโดดเดี่ยว และไร้ทางออก จุดเปลี่ยนที่แท้จริง ไม่ใช่คำพูดปลอบใจของใคร แต่คือการยอมรับ ว่าใจเรากำลังทุกข์ และกล้าพอที่จะเผชิญหน้า และแก้ไขมันอย่างจริงจัง นี่คือเรื่องที่เราทุกคนต้องเรียนรู้ ถ้าอยากหลุดพ้นจากทุกข์อย่างแท้จริง หลังจากที่เราเข้าใจแล้วว่า คำพูดปลอบใจ แม้จะฟังดูดี แต่อาจเป็นเพียงแค่ยาชูกำลังชั่วคราว ที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้จริง สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ เราต้องเผชิญหน้ากับเหตุแห่งทุกข์ ในใจตัวเอง สังเกตไหมครับว่า ปัญหาที่แท้จริง ไม่ได้จางหายไป เพียงเพราะใครมาให้คำพูดดีๆ หรือมาบอกให้เรายิ้มสู้ เพราะทุกข์ที่แท้จริง คือสิ่งที่เกิดจากการยังยึดติด กับสิ่งที่ทำให้เจ็บปวด ยังโกรธ ยังเกลียด ยังอิจฉา ยังอยากแก้แค้น ยังแบกความผิดหวังไว้ในใจ ธรรมะสอนให้รู้ว่า ทุกข์ไม่ใช่เพียงแค่ความเจ็บปวดจากภายนอก แต่เป็นทุกข์ที่เกิดจากใจเราเอง ใจที่ยังไม่วาง และยังไม่ปล่อย ใจที่ยังกอดเหตุแห่งทุกข์ไว้แน่น เหมือนกับถือถ่านร้อนในมือ ไม่ว่าจะพยายามปัดป้องยังไง ก็ไม่รอดพ้นความเจ็บปวดนั้นได้ และนี่คือจุดที่หลายคนล้มเหลว พวกเขาอยากได้คำปลอบใจ เพื่อจะได้รู้สึกดีขึ้นชั่วคราว แต่กลับไม่เคยพยายาม ลงมือแก้ไข หรือปล่อยวาง ความเจ็บปวดนั้นจริงๆ คนเรามักจะชอบ ขุดหลุมฝังหัวใจ ของตัวเองไว้ลึกๆ แล้วแสร้งทำเป็นว่า ไม่เป็นไร พยายามยิ้ม หัวเราะกับคำปลอบใจที่ได้มา แต่แท้จริง ในใจลึกๆ กลับถูกขัง อยู่ในกรงของความโกรธ ความเกลียด ความไม่พอใจ ธรรมะบอกว่า ถ้าไม่ยอมรับว่าเรายังเจ็บปวด และไม่กล้าเผชิญหน้า กับเหตุแห่งทุกข์ที่แท้จริง เราจะไม่มีทางหลุดพ้นจากทุกข์นั้นได้เลย การปล่อยวาง ไม่ใช่แค่การบอกว่า ช่างมัน หรือแค่พูดปลอบใจตัวเองว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่คือการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ว่าเราจะไม่ยอมให้ความโกรธ ความเจ็บช้ำ ความผิดหวัง หรือความเสียใจ มาควบคุมจิตใจของเราอีกต่อไป และนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ต้องใช้ความกล้าหาญและความจริงใจ ที่จะมองลึกเข้าไปในใจตัวเอง เพื่อเห็นทุกแง่มุมของความเจ็บปวด และค่อยๆคลายปม ที่พันกันแน่นอยู่ในใจนั้นทีละน้อย หากเรายังไม่เริ่มต้นเดินทางนี้ เราก็เหมือนกับคนที่เดินวนอยู่ในวงจรเดิมๆ รอแต่คำพูดปลอบใจ ที่เปรียบเหมือนลมพัดผ่าน ที่มาถึงก็ผ่านไป ไม่ทิ้งร่องรอยอะไรเลย แล้วถ้าอย่างนั้น เราจะรออะไร รอให้ใครมาแก้ปัญหาแทนเราหรือ รอให้โชคชะตาเปลี่ยนแปลง หรือให้เวลาพลิกชีวิตโดยไม่ลงมือเอง ธรรมะชี้ชัดว่า ทุกข์เกิดจากเหตุ ทุกข์จะดับก็ด้วยเหตุ หมายความว่า ถ้าเราไม่จัดการกับเหตุ ที่แท้จริงของความทุกข์ในใจ ก็จะไม่มีวันพ้นทุกข์อย่างแท้จริง คำปลอบใจ เหมือนผ้าปิดแผลชั่วคราว ไม่ช่วยให้แผลหาย แผลจะหายได้ ก็ต่อเมื่อเรารักษาอย่างถูกวิธี ใช้ยา และเวลาที่เหมาะสม และในชีวิตจริง เราต้องเป็นหมอของใจตัวเอง ที่ไม่หวังพึ่งใคร แต่ต้องกล้าตรวจ รักษา และดูแลใจตนเอง อย่าหวังให้คำพูดปลอบใจ ช่วยแก้ปัญหาใจคุณได้ แต่ต้องเริ่มจากการเข้าใจตัวเอง ยอมรับความจริงในใจ และกล้าปล่อยวางเหตุแห่งทุกข์ เพียงเท่านี้ คุณจึงจะก้าวไปสู่ความสงบที่แท้จริงได้ หลายคนในชีวิตอาจเคยประสบกับช่วงเวลาที่ใจเจ็บปวดสุดขีด เมื่อคำปลอบใจจากคนอื่นมากมาย ก็เหมือนเสียงลมผ่านไป ไม่สามารถเติมเต็มช่องว่างในใจจริงได้ แล้วคำถามที่แท้จริงก็คือ เราจะทำยังไง กับความเจ็บปวดที่อยู่ในใจนี้ คำตอบนั้นอยู่ที่ตัวเราเอง ไม่มีใครจะช่วยเราได้จริงๆ นอกจากเราจะกล้าหันหน้ามาจัดการกับความทุกข์ของตัวเองอย่างจริงจัง ธรรมะสอนเราว่า ความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจากภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการที่ใจ ยังยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่ทำให้เจ็บปวด ยังไม่ปล่อยวางเรื่องราวในอดีต ยังแบกความเสียใจ ความโกรธ ความอาฆาตไว้แน่นในใจ ถ้าคุณยังรอคำปลอบใจจากคนอื่น เพื่อหวังว่าจะทำให้ใจสบายขึ้น นั่นคือการหลอกตัวเองอย่างหนึ่ง เพราะคำปลอบใจนั้น เหมือนผ้าปิดแผล ที่ไม่เคยแกะออก แผลที่แท้จริง ยังคงอยู่ข้างใน รอวันเน่าเปื่อย และเจ็บปวดมากขึ้นเรื่อยๆ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ต้องเริ่มจากการยอมรับ ยอมรับความจริงในใจว่า เรากำลังเจ็บปวด ไม่ต้องปิดบัง ไม่ต้องโกหกตัวเองว่าดีแล้ว ไม่ต้องแสร้งยิ้มให้ใครเห็น จากนั้นคือการเข้าใจว่า ความทุกข์ ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายเราให้พินาศ แต่เป็นครูที่แสนดี ที่สอนให้เรารู้จักตัวเองลึกซึ้งขึ้น เมื่อเรามองทุกข์ด้วยใจ ที่เปิดกว้างเราจะเห็นว่า ทุกข์ คือการแจ้งเตือนว่า เรายังไม่ปล่อยวาง ยังมีความยึดติด ความกลัว และความอยากอยู่ในใจ ธรรมะบอกว่า ถ้าอยากปลดปล่อยจากทุกข์ จงตัดรากเหง้าของเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งก็คือความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง ถ้าเรา ไม่กล้าหั่นกิ่งไม้แห่งความยึดมั่นออก มันก็จะกิ่งก้านงอกงามเป็นทุกข์ให้เราแบกไปตลอดชีวิต และสุดท้าย การปล่อยวาง ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ภายในวันเดียว แต่มันคือการเดินทาง ที่ต้องใช้ทั้งความอดทน ความเมตตาต่อตัวเอง และความจริงใจ ที่จะเปลี่ยนแปลงใจ ทุกครั้งที่รู้สึกเจ็บปวดอีกครั้ง อย่าหวังเพียงคำปลอบใจจากคนอื่น แต่ให้ถามตัวเองว่า ฉันยอมปล่อยวางความเจ็บปวดนี้ได้แล้วหรือยัง การให้กำลังใจตัวเองด้วยคำพูด สวยงาม อาจทำให้รู้สึกดีขึ้น แต่ถ้าหากใจยังยึดมั่นอยู่ ทุกข์ก็ยังไม่ไปไหน คนที่มีความสงบใจจริงๆ ไม่ใช่คนที่ไม่มีทุกข์ แต่คือคนที่รู้จักอยู่กับทุกข์อย่างไม่ยึดติด และยอมปล่อยวางเหตุแห่งทุกข์อย่างแท้จริง ธรรมะจึงสอนให้เราเปลี่ยนมุมมอง จากรอคำปลอบใจ เป็นการดูแลใจตัวเอง จากหวังพึ่งผู้อื่น เป็นความกล้าหาญของตัวเราเอง เมื่อใจเราเบาลง เราจะพบว่าไม่มีคำปลอบใจใด จะสำคัญเท่ากับการให้อภัยตัวเอง และการเลือกเดินทางปล่อยวางที่เราตัดสินใจเอง แล้วชีวิตจะเริ่มสดใสขึ้น เพราะเราไม่ได้รอให้ใครมาช่วยอีกต่อไป แต่เราเป็นผู้ดูแลใจตัวเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริง สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ฟัง จงพบแต่ความสุขความเจริญ สาธุ